ยกที่หนึ่งครับคู่เอก แดงคือ เพชรเดินชนดาบรันสารคาม น้ำเงินรุ่งเรืองเล็กหนุ่มราศี ตามพยากรณ์อากาศเขาบอกว่า วันนี้ วันพรุ่งนี้ครับวันที่5จะเป็นการ อากาศหนาววันสุดท้าย เราไม่รู้ว่ามันจะจริงไม่จริงนะครับแต่วันนี้เนี่ยอากาศเย็นเยือกนะครับ สูงๆยาวๆอย่าง รุ่งเรืองเล็ก เป็นมวยซ้ายด้วยครับ เพชรเดินชนนี่ประเภท หลังๆมานี่เป็นจอมพลิกล็อกครับ ล็อกแขนล็อกขาครับ ต่อยภูธรแล้วก็เขาไม่เคยกลัวใครครับ แต่ต่อยนครบาลนี่เหนื่อยหน่อยครับเพชรเดินชน เป็นมวยขวาครับเตี้ยสั้น โอ้โหศอกปักลูกคอย ทัดมาลาเมื่อสักครู่นี้ ยังโชคดีครับยังแหวกกาดไม่ได้ครับ โอ้ มีคำถามให้ท่านผู้ชมได้ชวนคิดตั้งแต่ยกแรกเลยครับ หมัด 1-2 ของรุ่งเรืองเล็ก อย่าลืมนะครับว่าการเจอกับเพชรเดินชนนี่เขาเรียกว่าตีงูอย่าตีให้หลังหักครับ จะน็อกก็ต้องน็อกจะทำอะไรก็ต้องให้ไปชิ้นเป็นอันครับ ในการมาทำฟอร์ม ของมวยภูธรก็ต้องสร้างผลงานให้ดีเพื่อที่จะได้เดินทางสู่นครบาลครับ หรือไม่ก็เข้าไปนู่นแหละครับศึกวันลุมพินี หมดยกครับหมดยกพักแป๊บหนึ่งครับ พักแป๊บเดียวครับท่านผู้ชมครับไปชมโฆษณาสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมยกที่2ผ่านช่องทางการรับชมทางช่อง YouTube ของ Go Sport TV ยก2มาแล้วครับ แดงคือเพชรเดินชนดาบรันสารคามน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตา รุ่งเรืองเล็กหนุ่มราศีขอโทษที
ครับหรือเจ้าเพชรเอเชียเดิมเลยครับ
ละ เมอฮะละเมอ
ครับขยับเข้าไปเตี้ยสั้นครับในประเภทนายกสมาคมนักลงทุน จากจังหวัดมหาสารคามนะครับทางด้านของเดินชนเล็กนะฮะ โอ้โหเตะเจาะนะฮะ ร้อย คู่นี้ก็125เนี่ย ต่อย125 ปอนด์นะ
สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับรุ่งเรืองเล็ก เดินเข้าไปนี่ อาจจะโดนลูกหมัดสวนหนักๆแต่ว่ามันก็จะอยู่ที่เพชรเดินชนด้วยนะครับ ว่าจะต้อง คุมจังหวะของตัวเองให้ดีก่อน เพราะว่าวันนี้รุ่งเรืองเล็กเนี่ยไม่ธรรมดาครับมีแข้งซ้ายซ้ายบนตลอดครับคุณลุง
ดูยาวกว่าครับรุ่งเรืองนะฮะรุ่งเรืองเล็กได้ยาวกว่าโอ้โหแทงแบบว่าไม่ต้องจับนะฮะ
โอ้ แทงลูกนี้นี่เข้าจุดซะหน่อยนี่ครับ โอ้ยเดาไม่ถูกครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ดูว่า อยู่ในสายของเพชรยินดีนี่อยู่ในชั้นแถวหน้าเหมือนกันนะฮะ นี่เดินชนเล็กเนี่ยกลับมาทำร่างกายใหม่นะฮะ นี่โอ้โหมาวันนี้ประเภทอย่างหนาตราช้างครับได้กันคนละอย่างนะฮะ
แต่เห็นรูปร่างของรุ่งเรืองเล็กแล้วอิจฉาครับสูงยาวดีเหลือเกินครับ
โอ้
ไม่ใช่เรื่องง่ายของ ทางด้านเพชรเดินชนแล้วนะครับที่จะเดินเข้าไปแล้วจะไปทำอะไรที่ตัวเองถนัดโดยเฉพาะเกาะคีบแล้วตีหรือว่าจะต่อยหมัดตัดลำตัว
โอ้โหดูครับซ้ายหน้านะฮะ คอยยกบังอ้าวแม่ครับเม็ดนี้นะฮะ
นี่ครับปักลูกโอ้
โอ้โหครับบวกเลยครับ
ปักลูกพลอย
คนละทีเตะเจาะแล้วครับทางด้านของเดินชนเล็กนะ เตี้ยกว่าสั้นกว่าต้องพยายามโหลดนะฮะ
ลงทุน ครับต้องลงทุนครับ อยู่นอกก็เจ็บครับระยะแข้งพอดี
ดูชุดนี้นะฮะเข้าไปโดน อ้าว โดน โอ้โหโดนชุดนี้ครับ ขยับมา โอ้โหไล่ คีบสูงเลยครับทางด้านของเดินชนเล็กนะฮะ พยายามจะโหนครับทางด้านของ เจ้ารุ่งเรืองเล็กนี่ กดลงมาให้ได้นะ
ถ้า
จบยกที่2นะครับเราเซฟชัวแรงชัดประหยัดจริง เครื่องดื่มคอมมานโด ออริจินอลครับห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวดเด็กสตรีและมีครรภ์ไม่ควรดื่มเคลียร์มวยให้สนุกนี่สู้เขาได้สบายครับสเปรย์ฟ้าทลายโจร วาโรนบาโดวานะฮะ
ยก3ครับท่านผู้ชมครับแดงเพชรเดินชนน้ำเงินรุ่งเรืองเล็ก เพชรเดินชนนี่จะเข้าถึงตัวครับมีเป้าล่างครับแต่ว่าโอ้โห โดนอัดเข่าเข้ามานี่ กระเด้งกระดอนนะครับ แดงได้หนาครับส่วนน้ำเงินได้สูงได้ยาว
ก็ถือว่าได้คนละอย่างนะ นี่ก็อยู่ในช่วงแรกรับยก3เนี่ย ดูว่าครับด้านของเพชรเดินชนเนี่ยจะเจาะทางด้านของรุ่งเรืองเล็กนี่ยางระเบิดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้
พยายามย้ำไปที่ขานะฮะ
แต่ว่ารุ่งเรืองเล็กเนี่ยแกเก็บอาการเก่งนะครับแกต่อยแบบจังหวะสองครับต่อยไปรับไปก็แบบสบายๆเบิร์ดเบิร์ด
ดูครับ ดูโอ้โหตีจิกเลยนะตีจิกไปที่ต้นขาเลยฮะกรรมการจับแยกนะ เข้าไปใหม่นะฮะต่อยลำตัวเอาหูศอกงัดธรรมดาเอาขึ้นบนเลยครับ
หมัดแรกศอกครับ ไม่สนใจครับตอนนี้
เริ่มเร็วขึ้นครับทางด้านของเดินชนเล็กเอา โอ้โหต่อยครับ เตะอัดบริเวณต้นแขนทางด้านของเจ้า โอ้โห นี่รุ่งเรืองเล็ก เอามาดิ ต่อย1-2แล้วแทงเข่าเนี่ย
ได้อารมณ์เลยครับท่านผู้ชมครับ ลูกที่แทงแล้วให้เห็นมีจังหวะเสียวๆตอนนี้
เริ่มสนุก
มีอารมณ์ทั้งคู่เลยครับคุณลุง
เริ่มสนุกครับเริ่มมันเริ่มโมโหนะเอาบิดไม่ไปนะ บิดไม่ไปกระแทกมาหน้าเอาแข้งมาไม่โดนนะ แข้งขวาครับซ้ายไปนะสับศอกซ้าย เสียบเข่าซ้ายคืนเสียบเข่าซ้ายเพชรเดินชนเสียบเข่าซ้ายทีนึงครับ
ใครจะโดน
ซ้ายอีกเม็ดหนึ่งอ้าวหยุด
ใครจะโดนและใครจะอยู่
อย่างนี้สนุกเลยครับแบบนี้นะ
โอ้โหมาแล้วครับตอนนี้เพชรเดินชนก็หมายแต่ว่าเข่าซ้ายนี่วันนี้ รุ่งเรืองนี่ก็ ไม่ออกแบบซ้ายธรรมชาติจริงๆครับซ้ายทางเดียวนะครับ
โอ้โห
ขยับแล้วหมัด 1-2 โดนแข้งขวาอย่ายุบนะโอ้โหแต่ว่าลูกแทงเนี่ยกระเด้งไปทุกดอกนะครับอ้าวโดนหมัดขวาคืนด้วยเข่าซ้าย โอ้โห
โอ้ เริ่มตีได้ครับมือเข่าคนละเม็ดนะฮะ ดูว่าใครยุบครับอย่างนี้นะ สู้กันที่พละกำลังล้วนๆเลยฮะขยับเข้าไปอีกกระด้านของเพชรเดินชนช้าไม่ได้นะฮะ ดูว่านี่กระแทกอ้าวหมดยกครับหมดยกที่3ครับไปพักดื่มน้ำชมโฆษณาสวยๆแป๊บโดยคุณพัฒน์ประกรณ์เสถียรจารุพงษานะครับ บนเวทีครับยก4นะ
ยกสี่ถือว่าโรมรันสู้กันมา หนักมากครับ ยกที่3อาวุธหนักๆมีทั้งแข้งมีทั้งหมัดมีทั้งศอก
โอ้โหดู ครับเข้ามากระแทกรับด้วยหมัดได้ ซ้ายขวาตามนะ นี่ซ้ายอีกทีนึงขวามาอีกเอาเข่าซ้ายครับ แม่ครับวันนี้มาใหญ่นะ ดูสูงยาวครับด้านของเพชรเอเชียนะ หรือเจ้ารุ่งเรืองเล็กนะ นี่กระแทกเพชรเดินชน มันต้องชนสมชื่อนะโอ้โหต่อยหมัดนี้นะ ต่อยทิ้งทั้งไหล่นะ ถึงตัวหรือเปล่านะ เพชรเดินชนเข้าถึงตัวหรือเปล่าโอ้โหจิ้มหมัดขวานะ ซ้ายมาขวาไป ดูครับชุดในแทงแล้วเข่าซ้ายเข่าซ้ายอีกเริ่มตีได้ครับ คล้องได้แล้วครับ ล็อกแน่นๆครับ เด้งเด้งตีอีก2 เม็ดอ้าวกรรมการจับแยกครับ แยก แล้วลุยต่อครับเพชรเดินชนชนต่อเลยครับอย่างนี้ครับเริ่มแรงขึ้นมานะฮะ เริ่มแรงขึ้นมาแล้วครับทางด้านของเพชรเดินชนนะจิ้มลำตัว
สีทนได้ครับ
โอ้โหแต่แทงไม่ได้น่าเกลียดนะฮะ เอาละ โดนลำตัวครับเป็นยังไงเอาเฮ้อมีหน้าสะบัดไปเหมือนกันกับทางด้านของรุ่งเรืองเล็กเสียบ เพชรเดินชนเสียบคืนนะเสียบเข่าซ้ายเข่าขวาอีกเม็ดหนึ่งครับ
อย่ายุบนะอย่ายุบนะ
ซ้าย
เอา
โอ้เหลี่ยมนี้นะ เพชรเดินชนเนี่ยหักกับทางด้านของรุ่งเรืองเล็กล้มลงไปเอาต้านอยู่หรือเปล่าเอา ในโอกาสมันต้องต่อเนื่องไปเลยฮะนี่โอ้โหเข้าไปโดนแข้งนะจิ้มลำตัวหมัดกับแข้ง เอาเสียบด้วยเข่าซ้ายสวนกันด้วยเข่าขวา ดูชุดนี้กระทุ้ง
โอ้โห ยกสี่ครับท่านผู้ชมครับยกแห่งความเข้มข้น
ว่าเริ่มแรงขึ้นมาครับเพชรเดินชนต่อยครับต่อยขวาวางแข้งขวาอีก โอ้จิ้มขวาแข้งขวาลำตัวขวาอีก
แหม โดนแล้วมีออกอาการหอบเหมือนกันครับ
มีแกว่งนิดหนึ่งครับ
โอ้โห
เอาแล้วโอ้โห3-4
เอาแล้วครับโดน
เม็ดต่อยคืน
มาแล้วครับ
โอ้โหอย่างนี้เจ้าพระคุณรุนช่อง
แหมโดนหมัดอัดลำตัว
ใส่เข้าไปใส่กันเข้าไป
โอ
โอ้
้
โห ยังเอาแล้ว
โอ้
แม่ไปหัวทิ่มนะเอาลุกช้าเลยนะ
ยุ่งเลยครับ
ลุกช้าเลยครับ
ยุ่งเลยครับยกสี่
โอ้ แม่โอ้โหโดนนะโดนเลยครับชุดนี้ครับแข้งขวาของเพชรเดินชนนะฮะ จิ้มขวาลำตัวอีกนะ ถือว่าเป็นยกเก่งของเพชรเดินชนแล้วครับคุณธนพลนะ
โอ้โห ครับโดน คือเพชรเดินชนโดนแล้วไม่ออกอาการแต่ว่ารุ่งเรืองเล็กโดนมีเหี่ยวเอาแล้วครับ
หมดยกครับหมดยกที่4ครับ
ต้องตามกันยกสุดท้าย
ท่านผู้ชมที่อยู่ภายในสนามครับขอเสียงปรบมือนะครับปรบมือเลยครับ ไปพักกินน้ำก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาชมยกต่อไปครับยกที่5นะครับ
สุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ เป็นคู่เอกมีระดับเลยครับเพชรเดินชนดาบรันสารคามแดงรุ่งเรืองเล็กหนุ่มราศีน้ำเงิน
ยก5ยกสุดท้ายนี่ครับหลังจาก ชกยก4ครับทางด้านของเพชรยงคนในเตะขวาจิ้มขวาไปที่ ลำตัวครับทางด้านของ เจ้ารุ่งเรืองเล็กนะถึงกับอาการเกไปเหมือนกันนะ
แหมเป็นพระเอกภูธรจริงๆครับ ต่อยภูธรนี่ แทบจะบอกว่าคำว่าแพ้นี่หายากครับเพชรเดินชน แต่พอไปต่อยนครบาลนี่ <laughs> อยากกลับบ้านอย่างเดียว
กลับบ้านนะฮะ ไป ชกนี่ก็เจอแต่ของแข็งๆนะฮะ กลับทางด้านของเด่นชนเล็กนะฮะ ดูว่ากลับด้านของ เจ้าเพชรเอเชียหรือรุ่งเรืองเล็กนี่ก็
โอ้
ไม่เอาแล้วครับท้อแล้วครับ
เหนื่อยครับคือลูกจังหวะที่เดินแรกเดินบวกแกทำมาตั้งแต่ยกแรกครับเพชรรุ่งเรืองเล็ก
ครับประเภททีต่อทีดอกต่อดอกเนี่ยทางด้านของเพชรเดินชนในทนได้อยู่ได้นะ แต่ในขณะทางด้านของรุ่งเรืองเล็กก็พอโดนอัดเข้าไปดีเสียดสีนี่ รู้สึกว่าช่วงปลายยกสี่จะมีแผ่วนะ
มีหอบ ครับมีหอบครับ แต่ถือว่าทำหน้าที่ได้สมศักดิ์ศรีมากครับ
ต้องชมครับน้ำใจครับน้องทั้งคู่นะสุดยอดไปเลยจบยกที่ 5 ยกสุดท้ายเดี๋ยวครับภาพออกมาสวยงามเสียเหลือเกินนะ
โอ้น่ารักจริงๆขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่ครับท่านผู้ชมครับเป็นภาพที่เราอยากเห็น ชกกันนี่เหมือนเอาไม้หน้าสามไม้หน้าสี่ขึ้นไปฟาดกันแต่สุดท้ายก็ให้อภัยกันครับถือว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันได้ครับดูคะแนนครับ
ก็คงจะตามภาพตามสายตาแล้วชูแดงครับเพชรเดินชนดาบรันสารคาม ครับชนะคะแนนไปเมื่อชก5ยกนะฮะ
แบบสนุกดูเดือดเข้มข้น
เดี๋ยวพักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งแล้วก็มาชมคู่ต่อไปครับ